โอเคค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ ดวงของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สาม ไพ่ตัวตนของชาวราศีกันย์คือ Hermit The Hermit เป็นการปลีกวิเวก เป็นการอยู่เงียบๆคนเดียว ปลีกตัวออกจากสังคม เพื่อเรียนรู้หลักธรรมคำสอน หรืออยากอยู่เงียบๆคนเดียวตามลำพังอะนะ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ แปดถ้วย การต้องห่างไกลคนรักไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงสายงาน การเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือการเดินออกไปข้างหน้าเพื่อไปไปหาสิ่งที่เติมเต็มให้กับชีวิต สิ่งที่คุณคาดหวัง หกถ้วย การง้อขอคืนดี หรือการย้อนเวลาไปนึกถึงเวลาเก่าๆที่มีความสุข กับคู่รัก เพื่อน ในวัยเด็ก สมัยเด็ก อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว สองดาบ การปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง การปฏิเสธที่จะตัดสินใจ การปฏิเสธที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ราชินีเหรียญ คุณมีความมั่นคง เรื่องการงานและการเงิน แต่คุณอาจจะเป็นคนใช้เงินมือเติบหน่อยนะ คือใช้เงินเก่งอะ แต่คุณก็เป็นคนที่หมุนเงินเก่งเช่นกัน บริหารเงินเป็น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ ห้าไม้เท้า การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน การเตรียมตัวเพื่อการต่อสู้ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ เด็กไม้เท้า การติดต่อสื่อสาร การรอคอยข่าวสาร หรือการที่คุณกำลังรอข่าวดีอะไรบางอย่างอยู่ แต่ข่าวมันยังมาไม่ถึง คำแนะนำ The Emperor The Emperor มาอยู่ในความคำแนะนำ อืม เขาอยากให้คุณศึกษาอะไรให้ถ่องแท้หรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ขอให้คุณศึกษาให้ถ่องแท้ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณหรือเปล่า อย่าเป็นคนเถรตรง อย่าเป็นคนหยิ่งทรนงในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ไพ่ถึงได้แนะนำมา ให้เข้าหาผู้ใหญ่ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆคือ ห้าเหรียญ ขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีปัญหาด้านการเงิน และคุณอาจจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ไพ่ใบสรุปของคุณคือห้าถ้วย คุณมีความโศกเศร้าเสียใจกับสามถ้วยที่ล้มไปแล้ว อาจจะมีเรื่องทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณยังมีอีกสองถ้วยตั้งอยู่ข้างหลัง นั่นก็คือยังมีคนรอคอยอยู่ข้างหลังอีก ให้คุณหันกลับมามอง อย่าไปเสียใจกับเรื่องงานหรือเรื่องเงินที่คุณสูญเสียไป หรือแม้กระทั่งเรื่องคนรักก็เช่นกัน ขอให้คุณหันหลังกลับมามองคนที่ยังรักยังห่วงใยคุณอยู่ ให้คุณปลงซะ ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรมาเนาะ อย่าตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ให้ดึงตัวเองออกมา โอเคค่ะ ชาวราศีกันย์ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำวิดีโอต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย